ว้าวเมนูวันหยุดของน้าเล็กฮะวันนี้ ไก่ทอดกระเทียม แล้วก็ไข่ดาว อาหารตามสั่งก็อย่างนี้แหละฮะนะอาหารจานด่วนเด็ดๆแบบนี้ อร่อยเหมือนเดิมนะ ราคาก็เป็นกันเอง ราคาอยู่ที่ ห้าสิบห้าบาทรวมไข่ดาว
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับมากินข้าวกับน้าเล็กครับ วันนี้ใส่เสื้อเท่ๆด้วย Navy สองเก้าสามศูนย์ ก็เป็น อันนี้สัญลักษณ์ของทหารเรือของรุ่นปีที่เข้านะ ก็คือเราเป็นทรสองเก้าแล้วก็ สามศูนย์เนี่ยหมายถึงว่าเพื่อนที่เป็นนย ปีสามศูนย์ นะ เสื้อนี้เป็นเสื้อรุ่นนะ มากินข้าวกันดีกว่า วันนี้ก็นี่แหละ ไก่กระเทียมพริกไทยนะ ถือว่าเป็น เมนูเด็ดนะฮะ สั่งง่ายกินง่ายนะ นึกอะไรไม่ออกนะเรากินแบบนี้แหละ ดูรสชาติแล้วเป็นไง อร่อยครับนะแต่ฝืดคอนะ ต้องกินน้ำซุปหน่อย หั่นเนื้อไก่ชิ้นใหญ่มันก็เลยนุ่มนะ เนื้อไก่ชิ้นหนามันก็เลย นุ่มๆนะถือว่า น่ากินเลย แล้วก็มีกระเทียมกรอบๆอีกอืมหอมฮะหอมกระเทียม กินกระเทียมเยอะๆดีฮะ ช่วยในเรื่องของ ระบบไหลเวียนเลือด โดยเฉพาะพวกเราที่ นี่แหละ ย่างเข้าสู่วัยที่ ระบบหลอดเลือดนะ เริ่มแย่แล้ว ต้องใช้กระเทียมช่วยฮะ ใครที่สามารถกินกระเทียมได้ทุกวันทุกวันโอ้โหดีมากนะ เพื่อทำให้ เส้นเลือดเราเนี่ยสะอาดนะมันไปช่วย ล้างไขมันนะ โดยเฉพาะพวกกระเทียมโทนเนี่ยนะ กินได้ จะกินทั้งแบบว่า กินสดก็ได้นะ กินกับ อาหารก็ได้เนี่ย ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะน้าเล็กทำไมไม่อ้วนนะ ที่ไม่อ้วนเพราะว่าเราไม่กินจิบกินจิบไง กิน มื้อเช้าก็จบเลยมื้อกลางวันก็จบเลย มื้อเย็นก็จบเลยเราไม่ไปหาของกินเล่นของว่างอะไรมา กินบ่อยๆนี่แหละ วิธีดูแลตัวเอง และที่สำคัญคือการออกกำลังกาย สม่ำเสมอ อะไรก็ได้ฮะการออกกำลังกาย เดินวิ่ง เตะตะกร้อเตะฟุตซอลเตะฟุตบอลนะแล้วแต่ชอบ ทำได้ทั้งนั้นขอให้ทำอย่างสม่ำเสมอ ทำให้เป็นนิสัยนะ กาแฟ นะ นะแล้วก็กิน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกาแฟดำนะถ้าไม่มีจริงๆถึงจะกิน ทีนวัน กาแฟดำก็ บางทีวันหนึ่งสองแก้ว ไม่ใส่น้ำตาลเลยนะ กินแบบ ขมๆนะนะชอบกัน กาแฟเย็นนี่พยายามหลีกเลี่ยงแต่ถ้ากินกาแฟเย็นก็จะเป็นอเมริกาโน่ ไม่หวานไม่ใส่น้ำตาลเลย นะ ประมาณนั้นนะ และอย่างหนึ่งคือเรื่องของ จิตใจเราจิตใจเนี่ย ถ้าจิตใจมันเครียดนะ มันก็จะหาเรื่องกินหาเรื่อง นอนไม่หลับหรืออะไรเงี้ยมันก็มี ถ้าเครียดยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งเครียดยิ่งกินเดี๋ยวก็อ้วน นะ เพราะฉะนั้น เราก็ พยายาม หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ นะอย่าให้เครียด ทำจิตใจสบายๆเหมือนอะไรก็ตื่นเช้ากินกาแฟ ผ่อนคลาย ชมธรรมชาติมีความสุขนะก็มาแบ่งปันกันนะ ก็ หวังว่านะ ข้าวมื้อเที่ยงนะมื้อ กลางวันวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามากดติดตามน้าเล็กนะมา ฟังน้าเล็ก คุยน้าเล็กโมไปเรื่อย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ